บ่แม่นจะมาลองเบิ่งก่อนบ่
ลองใหญ่มาอยู่ สิลองได้มันต้อง ตัดสินใจ ลอง สมมุติว่าอยู่บ่ได้ ไปแม่น ต้องไปอยู่ ไปอยู่ จัง บ่ต้อง
แต่พูดถึงทางนี้มันก็บ่ได้แพงคักปานนั้นดอกหวะเนาะ เป็นห้องเป็นหยัง
เอาไปแม่
แม่นแม่น
แต่ว่าหม้องที่อยู่นี่มันสิเต็มแก่นเนี่ย แก่นดอน
ต้มปลาช่อนค่ะต้มปลาช่อน
ว่าแม่นมีมะขามอยู่นะอยู่ไหนน้อ
เก่งค่ะ เรื่องหากินได้เบิด
<laughs>
อันไหนบ่
<laughs> Hello, thank you very much. Fish, fish, fish. <laughs> อืม Oh, fish. <laughs> สวัสดีค่ะ คุณผาแดงนางไอ มิ่นต้มปลาค่อค่ะ ต้มปลาช่อน ต้มปลาช่อนค่ะ ต้มปลาช่อนแช่ฟรีซเอามาจากเมืองไทยค่ะ <laughs> อยู่ญี่ปุ่นก็ได้กินนะ <laughs> นี่ แม่เป้งก็มีค่ะ ใส่แม่เป้งนำ ลองเบิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่แวะมาค่ะ จ้า <laughs> เดี๋ยวกินเพื่อค่ะ ใช้พริกตาแดงนำค่ะ จะได้มีสีสัน ว้าว เบิ่งค่ะ เอามาจากเมืองไทยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ดา กินต้มปลาช่อนค่ะพี่ดา <laughs> ต้มปลาช่อนใส่แม่เป้งวันนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ดา ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลย <laughs> พอดีหมู่มาหาค่ะ เอาปลาช่อนมาให้ต้ม <laughs> ยายใส่หมดบ่เนี่ย
จักแล้วแล้วแต่เลย
เอา
ไปเบิดก็เบิด
ใส่เบิดกับหมด
เก็บไว้บ่ขนาดเก็บไว้ แล้วแต่
มันหลายอยู่ เอาไว้จักหน่อยเนาะยาย
อ่า
จะเอากลับนะบ่หั่น
บ่บ่บ่เอาไว้
เอาไว้นี่ก่อนหั่น
นี่
<laughs> แม่เป้งค่ะแม่เป้งค่ะพี่ดา <laughs> เอามาจากเมืองไทยค่ะ เดี๋ยวชิมรสก่อนค่ะ ยายมันบ่เปรี้ยวเด้
เอาไปถามนี่บักนาว
อืม ต้องเติมต้องเอามะขามนึกว่าแม่นนั่น มันสิเปรี้ยวไหมบ่ค่อยเปรี้ยวปานใด แม่เป้งแม่เป้งบ่ค่อยเปรี้ยวปานใด เดี๋ยวใส่น้ำมะขามนำเนาะ นึกว่าใส่หลายๆแล้วจะเปรี้ยวบ่ค่อยเปรี้ยวปานใดเดี๋ยวอั่น เดี๋ยวใส่อั่นน้ำมะขามนำ <laughs> หนาวอยู่ค่ะมื้อนี้หิมะตกค่ะ มื้อนี้ไอ้ตอนเช้าๆก็ติดลบ3ติดลบ4นี่ล่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้ประมาณ1องศา2องศาค่ะ วันนี้หิมะตก เล่นอยู่ในบ้านนี่ล่ะค่ะไปข้างนอกก็บ่อยากไปปานใดค่ะตอนนี้เชื้อไข้หวัดใหญ่ก็หลายนำค่ะเขาข่าวแหม ก็เลยบ่ค่อยอยากออกไปข้างนอกปานใดค่ะ Thailand Thailand people <laughs> ขอบคุณนะจ้าพี่ผาแดงนางไอ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจมิ้นค่ะ ป๊าด <laughs> แม่เป้ง ยายยายมาชิมรสแล้ว
จิ้มเลยเอาตามที่นี่
ไม่ต้องเลยน่ะหรอก <laughs> มาเลยมาเลย มาชิมซอยกัน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็สิตำบักหุ่งอีกค่ะ <laughs> มื้อนี้มีหลายเมนูค่ะ ต้มปลากับตำบักหุ่ง กับข้าวเหนียว สุกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวซิมรสได้แล้วก็โอเคแล้ว こんにちは。日本語ちょっと <laughs> ちょっとだけです。 <laughs> あまり上手じゃないです。ありがとうございます。ขอบคุณค่ะพี่ดา ขอบคุณค่ะ แซ่บแล้ว ปิดแล้ว ซิมแล้วซิมอีก <laughs> อืม บ่ได้กินนานค่ะพี่ดา ยังแซ่บเลย แซ่บๆค่ะ <laughs> โออิชิไดโย <laughs> เดี๋ยวตำบักหุ่งค่ะ เผ็ดที่น้องคนหน่อย <laughs> คนหน่อยจาม <laughs> คนหน่อยจาม สงสัยน่าจะเผ็ด <laughs> นี่ <laughs> เดี๋ยวมินจะตำหุ่งต่อค่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวตำส้มตำค่ะ ตำส้มตำปูปลาร้าค่ะ นี่มีปูด้วย <laughs> ปูเอาดองมาจากเมืองไทยคือกันค่ะ พี่ดา <laughs> ยังอยู่เหรอคะ เดี๋ยวมีตำส้มตำก่อนค่ะ <laughs> มะนาว ใส่น้ำปลาร้า ใส่ชูรสค่ะ ใส่น้ำปลาน้อยนึง เสียงตำบักหุ่ง <laughs> ดังไกลข้ามประเทศเลยค่ะพี่ดา <laughs> เสียงตำบักหุ่ง
เสียงต่ำคือสิแซ่บ
<laughs> บีบมะนาวใส่หมดเลย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ Hello.
ว้าว โอเค เรียบร้อย มาแล้ว โอเคค่ะ พี่ดาขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมิ้นขอตัวลงไลฟ์ก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้ว กับข้าวเรามีต้มปลา แล้วก็อันนี้ค่ะ ส้มตำ นี่ค่ะ ต้มปลา เดี๋ยวตักต้มปลาค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ Thank you very much. บ๊ายบาย